สวัสดีครับคุณครูมูฮัมหมัดตามิซีเบอราเฮงครับสอนพนักงานราชการ ครูสอนศาสนาอิสลามนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านทำเนียบ นะครับก็เป็นผู้รับผิดชอบนะครับแนวปฏิบัติที่ดีด้านที่สองนะครับของโรงเรียนพระราชดำรินะครับ ครับโรงเรียนบ้านทำเนียบนะครับได้เปิดทำการสอนนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับปัจจุบันนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนนะครับ ก็โรงเรียนบ้านทำเนียบเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ครับในปีนี้นะครับผมในฐานะผู้รับผิดชอบนะครับก็อยากจะนำเสนอนะครับเบสหรือแนวปฏิบัติที่ดีนะครับในด้านที่สองนะครับในด้านที่สองก็คือด้านอุตสาหกรรมและหัตถกรรมนะครับโรงเรียนได้จัดทำนะครับเป็น ฝึกอาชีพนะครับในการประดิษฐ์นะครับกรงนกจากวัสดุธรรมชาตินะครับในท้องถิ่น ก็ กิจกรรมนี้นะครับ มีที่มานะครับมาจากนะครับปัญหาของนักเรียนนะครับปัญหาของนักเรียนโรงเรียนบ้านทำเนียบนะครับส่วนหนึ่งนะครับ มีนักเรียนนะครับโดยเฉพาะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ไปจนถึงระดับระดับประถมศึกษาปีที่หกนะครับ มีนักเรียนบางส่วนนะครับติดเกมนะครับคุณครูก็เลยคิดนะครับหาแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ก็เลยไปหานะครับกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนได้ทำที่บ้านนะครับ ซึ่งปรากฏว่าค้นพบนะครับการทำกรงนกนะครับของนักเรียนนะครับซึ่งการทำกรงนกเนี้ยโดยเฉพาะนักเรียนผู้ชายนะครับนักเรียนมีความสนใจนะครับในการเลี้ยงนก ประเภทประเภทสวยงามนะครับเป็นนก มีที่มีชื่อว่านกชมพูสวนนะครับ ซึ่ง คุณครูก็ได้ไปดูนะครับการทำของนักเรียนซึ่งการทำกรงนกเนี่ยนักเรียนก็ได้ศึกษาเองนะครับได้ไปหาวิธีการเองนะครับแล้วก็ มีผู้แนะนำนะครับชี้แนะนะครับโดยผู้ปกครองหรือคนที่เป็นนักปราชญ์ชาวบ้านนะครับในเรื่องของการทำกรงนกนะครับ ครับคุณครูก็ได้หานะครับ แนวแนวทางนะครับในการต่อยอดในการทำกรงนกนะครับประดิษฐ์กรงนกนะครับจากวัสดุธรรมชาตินะครับโดยนะครับไป เสริมนะครับในคาบของกิจกรรมลดเวลาเรียนนะครับเพิ่มเวลารู้นะครับในของทุกๆสัปดาห์นะครับทำให้เกิดนักเรียนมีความสนใจแล้วก็นะครับนักเรียนได้ ปฏิบัติจริงนะครับแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตนเองชอบนะครับ ก็สามารถแก้ปัญหานะครับนักเรียนเก่งนะครับ อีกทั้งก็ยังสามารถนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวจังหวัดนราธิวาสครับ